เห็นแล้วสิเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ Bucket ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไอคอนซีเนคอนิกนะคะ ชั้น 6 ไอคอนสยามค่ะ วันนี้เห็นชุดเมื่อกี้แล้วนะคะ <laughs> ซื้อมาสดๆร้อนๆและแก้ให้ดูเดี๋ยวนี้เลยนะคะ นี่คือ One Piece นะคะ ตายละ แป๊บหนึ่งนะ ขอเวลาแก้แป๊บหนึ่ง <laughs> แบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย <laughs> มันเป็นแบบนี้นะ เป็นชุด One Piece อย่างนี้ แล้วก็มีตัวน้องลูฟี่อยู่ข้างบนนะคะ ข้างในหีบ ใส่ป๊อปคอร์นไว้นะคะ โอ้ยอยากเอาขึ้นมาให้ดูจังเลยอ่ะ <laughs> คือ มันใส่ป๊อปคอร์นไว้อ่ะ แต่สวยมาก เซตนี้ดีมาก ทำดีมาก ชอบมาก นะคะ 450 บาท แล้วตัวไอเนี้ยค่ะ ตัวของหีบอะค่ะ มันใส่ป๊อปคอร์นแล้วเก๋มากจริงๆ เก๋ คือดีเลยอะ ดี ทำสวยมาก เป็นอีกเซตหนึ่งที่ดิฉันชอบมาก ให้ดูแบบนี้แล้วกันเนาะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ เนี่ย ดูดิ สวยจะตาย <laughs> อันนี้พี่เขาใส่ป๊อปคอร์นมาล้นทะลักไปนิดนึงนะ ขออภัยด้วย แต่สวยจริงๆ มันสวยมาก ฝาเปิดได้นะคะ แล้วก็ทำเป็นกระปุกออมสินได้นะ เมื่อใช้งานเสร็จแล้ว นี่ด้านหลัง นะคะ เขามีเจาะรูไว้ตรงนี้ นะคะ แล้วก็นี่ เห็นไหม One Piece เลิศ เซตนี้ดีมาก ชอบมากนะคะ ใครเป็นแฟน ลูฟี่นะคะ เป็นแฟน One Piece ด่วนนะจ๊ะ 450 บาทเท่านั้น นะจ๊ะ รีบด่วน นะคะ ส่วนน้ำฟรีอยู่แล้วนะคะ แต่น้ำไม่ได้แก้วนะ ตัวแก้วไม่มีนะคะ น้ำเขาจะใส่แก้วอื่นมาให้นะคะ แต่ยังเติมฟรีเหมือนเดิมนะคะ อุ๊ย โทษค่ะ ก็ มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันได้นะคะ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือของ Major นะคะ ทุกโรงเลยนะคะ มีขายอยู่ตอนนี้นะคะ เอาล่ะค่ะ วันนี้ ไปก่อนละค่ะไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย see ya นะจ๊ะ